สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 18 กันยายน 2565 ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหัวหนองยางค่ะ
เอาเดี๋ยวก็เล่นเครื่องเอา
อันนี้จะเป็นการ test ระบบตัวไฮดรอลิกค่ะ ไฮดรอลิกตัวนี้จะ กว้างอยู่ที่1.70 เมตรค่ะยาวที่3 เมตรสูงเมตรหนึ่งค่ะ ของอูซางบอยมหาสารคามค่ะ นี่เบื้องการทำงานของมัน ราคาคันนี้อยู่ที่90,000 บาทค่ะ FC คนใดสนใจติดต่อช่างบอยเลยค่ะ ใส่งานง่ายแหละกะ ถ้าเกิดลูกค้าแบบไปคนเดียวสบายแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ สายน้ำมันย้อนกลับจะเป็นสายใสให้ลูกค้ารู้ว่าน้ำมันควรจะเปลี่ยนได้อย่างนี้ค่ะ การทำงานของอูซางบอยจะแถมย่อยตัวนี้ไปให้ค่ะ ย่อยตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 4,500 บาทค่ะ แถมไปให้กับชุดเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสั่งใส่งานง่ายค่ะ แต่การลูกค้าบ่ต้องลงจากรถไถค่ะช่างบอยจะต่อคันโยกให้ถึงมือเลยค่ะ
ลาลงก็
นี่ค่ะ เดี๋ยวเบิ้งมุมกว้างๆค่ะ
ก็ตกลง
ของการทำงานของตัวไฮดรอลิกของอูซางบอยมหาสารคามค่ะ ตอนนี้เข้ามาเที่ยวอุดรค่ะอำเภอไชยวาน นี่ค่ะ ลงแบบ slow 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 ค่ะ แบบนุ่มนวล ฝาท้ายจะ เปิดได้สองระบบค่ะ เปิดลงด้านล่างแบบนี้กับเปิดปิดแบบปากนกแก้ว ด้านข้างก็จะเปิดได้ค่ะ ส่วนเล่าก็จะถอดได้เหมือนรุ่นธรรมดา
สีหัวกันแล้วมัน
ส่วนเพลาจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ5 ตันค่ะ ส่วนกระบะนี่ก็จะใส่ได้ประมาณ4 ตัน5ก็ยัดไปรถค่ะ เพราะว่าเพลามันรับได้เต็มๆ
แกหินหนึ่งสองตัก แกหิน แกหินหนึ่งสองตักไปขนลง
แม่นค่ะดำแบบง่ายๆบ่ได้ใส่คนยกยาก บอกดำยกให้ อู่ช่างบอยอยู่มหาสารคามจ้า แมนจ้า เพลานี่อาจจะเป็นเพลาของ เพลาเอวเพลาบรรทุกนะคะเพลามันนี่ก็รับน้ำหนักได้อยู่แล้ว5 ตัน ส่วนกระบะที่ช่างบอยออกแบบให้มากกับใส่ได้ประมาณ4 ตัน 4 ตันหานี่ค่ะ บรรทุกได้สบายสบายกับเป็นยางบรรทุก ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นยางดีค่ะ ที่คัดมาให้แล้ว
เดี๋ยวยกรอบแล้วว่า
เดี๋ยวเรามาเบิ่ง วิธีการยกดัมอีกรอบนึงค่ะ พอถึงใจบ่นี่ค่ะ อุตส่าห์ล่อมาตั้งโดนมาเด
ห่วงเขาดีจังน้อยนะ
ดีดีค่ะ เพราะว่าพอบ่ได้ออกแรงแบบ สบายเลยอะค่ะ
จังเลย โยโปนะโยโป
<laughs> เดี๋ยวช่างบอยจะพาถ่ายรูปลง YouTube ค่ะ
ไปว่าต้นไหน ก็ต้องว่าไปดีครับ โทษ
แม่นจ้าสารคาม
แล้วก็แก็บก็มารีวิวอ่ะ
นี่ค่ะว่องๆสวิงการเลี้ยวค่ะ เลี้ยวไปเลยรอบ่ขัดข้อเด้อค่ะเด้อ พอใช้งานเป็นละล่ะ สบาย
ลองยก
<laughs> เปิดเบิ่งแต่ YouTube ของช่างบอยติแม่ย่ามใดสิมาส่งเนาะว่าติ <laughs> วันนี้มาส่งฮอดบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละ ของเล่นชิ้นใหม่ของพ่อเนาะ <laughs> นี่ค่ะถ่ายจะเปิดเอง พอแล้ว บอกวิธีใส่คันโยกพอนี่ล่ะ ค่ะ
อย่าให้ลง
เอาแค่แบบมันไหลกับพ่อค่ะประเดี๋ยว พอกระบอกดำแกนมันสูงมันยกได้สูง ใส่ได้โดนออกแม่ เบิ่ง มันขึ้นอยู่กับเฮาดูแลไหมค่ะ ผู้ทางบอยสารคามค่ะ